อีกคนหนึ่งซึ่งก็ถูกพูดถึงอยู่เสมอนะฮะเวลาออกมาแสดงความคิดเห็นนั่นก็คืออาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับเป็นเลขาธิการคณะก้าวหน้า หัวข้อก็คือล้มระบอบประยุทธ์ปิยบุตรชี้ทางม็อบถึงจะได้รัฐธรรมนูญในฝัน คืออาจารย์ปิยบุตรเนี่ยจะโดน2ดอกนะฮะดอกแรกเนี่ยออกมาให้ความคิดเห็นนู่นนี่นั่นหลายคนก็บอกว่าเออดีอยู่แล้วแต่บางคนก็ออกมาบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ลงไปเองอ่ะ จะมาหลบอยู่หลังม็อบทำไมแบบนี้เป็นต้นเพราะตอนนี้เนี่ยเราต้องพูดกันตามตรงนะฮะคุณผู้ชมครับ พัฒนาการของม็อบนักเรียนนักศึกษาเนี่ย เมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ยจะเป็นภาพของนักเรียนนักศึกษา แต่ตั้งแต่วันที่16 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มเป็นการผสมผสานเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นประกอบกับวันที่19 กันยายนเนี่ยมีภาพของคนเสื้อแดงจากต่างจังหวัดเนี่ย เข้ามาเยอะขึ้นมันจึงทำให้ม็อบเนี่ยเป็นการผสมผสานไปละ มันไม่ใช่ม็อบเด็กละมันไม่ใช่ม็อบนักเรียนนักศึกษาอย่างเดียวละ ซึ่งที่ผ่านมาคุณธนาธรคุณปิยบุตรเนี่ยเขาจะ พูดถึงเรื่องนี้ว่าเฮ้ยถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเดี๋ยวเขาเข้าไปก็หาว่าไปอยู่เบื้องหลังไปชักจูงแต่ม็อบณขณะนี้เนี่ย ไม่ใช่นักเรียนนักศึกษาแต่เพียงอย่างเดียวเราต้องชัดตรงนี้ก่อนเพราะว่าพัฒนาการวิวัฒนาการในรอบ 2-3 เดือนของม็อบเนี่ยมันหมุนไปค่อนข้างเร็วทั้งปริมาณ รูปแบบแล้วก็เนื้อหา รวมไปถึงวัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดอาจารย์ปิยบุตรพูดถึงกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งตอนนี้อยู่ในชั้นกรรมาธิการที่กำลังศึกษากันอยู่เห็นบอกว่าน่าจะศึกษาแล้วเสร็จปลายเดือนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับแต่ก็ไม่แน่ว่าจะขยายระยะเวลาออกไปหรือเปล่า คุณปิยบุตรบอกว่าตนคิดว่า ดูจากทิศทางแล้วน่าจะเป็นไปได้ในท้ายที่สุดหลังจากที่เคลียร์กันเรียบร้อยกับสมาชิกวุฒิสภาอาจจะยอมลงมติให้วาระที่1ในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา256เพื่อเปิดทางให้มีสสรแต่ในร่างอื่นตนไม่แน่ใจตนมีความเห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญให้มีสสรอย่างเดียวน่าจะไม่เพียงพอเพราะกว่าที่จะได้สสรหรือกว่าจะทำรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับก็กินเวลานานหลายปีหรือเผลอๆรัฐบาลอาจจะอยู่ครบเทอมซะด้วยซ้ำไป เท่ากับว่าเราจะต้องอยู่กับระบอบประยุทธ์แกก็เมื่อก่อนคนจะพูดว่าระบอบทักษิณระบอบทักษิณระบอบทักษิณ มารอบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เลยแก้เผ็ดด้วยการบอกว่าระบอบประยุทธ์ เท่ากับว่าเราต้องอยู่กับระบอบประยุทธ์ที่สร้างมาจากรัฐธรรมนูญปี 60 ไปเรื่อยๆดังนั้นนอกจากจะมีการให้ตั้งสสรขึ้นจะต้องแก้ไขในบางมาตราเพื่อล้างระบอบประยุทธ์ออก โดยระบอบประยุทธ์ตามรัฐธรรมนูญ 60 ถูกค้ำยันด้วยสว 250 คน องค์กรอิสระต่างๆและแผนยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศจึงต้องเอาส่วนนี้ออกไปก่อนเพราะตนเชื่อมั่นว่ารัฐธรรมนูญที่ดีที่เราใฝ่ฝันว่าจะร่างกันไม่มีทางเกิดขึ้นภายใต้ระบอบประยุทธ์และคงจะไม่ได้รัฐธรรมนูญที่จะนำไปสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ส่วนการร่างรัฐธรรมนูญทั้ง 6 ฉบับอยู่ในชั้นของกรรมาธิการควรจะลงมติรับรองหรือไม่คุณปิยบุตรก็บอกว่าส่วนตัวเห็นว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องสสรเท่านั้นแต่จำเป็นต้องจัดการเรื่องสวด้วยจะต้องปิดสวิตช์สวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะหากตั้งสสรในท้ายสุดก็อาจจะเข้าข่ายว่าเป็นการซื้อเวลาเห็นไหมฮะ บอกว่า สภาเนี่ยนะ จะรับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยควรรับอย่างน้อยๆก็มีสสรและก็ปิดสวิตช์สวด้วย ถ้ารับแต่สสรอันอื่นไม่รับเนี่ยกลัวว่าจะเป็นการยื้อเวลา และบอกว่าต้องล้มระบอบประยุทธ์ก่อนถ้าระบอบประยุทธ์ไม่ออกก็แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จหรอกก็คือต้องไล่ให้พลเอกประยุทธ์นี่พ้นไปก่อนถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆทุกครั้งนะอันนี้ผมเอาข่าวสารมาเล่าให้ฟังทุกแง่ทุกมุมเนี่ยทุกครั้งที่อาจารย์ป๊อกเดี๋ยวมาพูดแบบนี้ทีไรนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะวิจารณ์อาจารย์ป๊อกทันทีว่าอะไรคุณทำไมไม่ลงไปร่วมกับประชาชนณขณะนี้ล่ะ เพราะตอนนี้มันไม่ได้มีแต่นักศึกษาแล้วนะ คนเสื้อแดงผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็ร่วมลงไปกับม็อบแล้วทำไมคุณไม่ลงไปล่ะ ใช้หรือว่าหลบอยู่ข้างหลังกลุ่มประชาชนผู้ชุมนุมหรือเปล่า พออาจารย์ป๊อกพูดมาแบบนี้ก็จะถูกสะท้อนกลับไปแบบนี้เสมอนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ